สวัสดีครับเพื่อนครับ อ่า มีเรื่องมาเล่าครับเพื่อน พอดีอ่า ผมได้สนทนาธรรมกับอ่า พี่ชายผมนะท่านผู้การวินัยเวกวีฮะก็ปกติก็สนทนากันประจำฮะเรื่องการบ้านการเมืองเรื่องนู่นเรื่องนี้นะ ก็ท่านก็เป็นห่วงบ้านเมืองฮะผู้การวินัยเป็นห่วงมาก ท่านก็เลยออกคลิปมาแล้วผมไปลงแล้วนะ เพื่อนๆน่าน่าจะดูในในช่องผมอะ TikTok นะท่านผู้การวินัยท่านพูด พูดเรื่องการบ้านการเมืองว่าอะไรบ้างนะปกติก็ทำงานร่วมกัน มานานนะเป็น สิบห้าปีนะฮะทำกับท่านวินัยนะไปดูบ่อน้ำมัน ไปดู แหล่งพลังงาน ของชาติว่ามีจริงมีเยอะจริงอย่างผมไปกับ พี่วินัยเนี่ยไปภูห้อมภูห้อมนี่เป็นแหล่งแหล่งก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยภูห้อม แหล่งก๊าซแล้วก็ไปแหล่งสิริกิติ์แหล่งน้ำมันสิริกิติ์นะฮะแล้วก็ไปแหล่งสังกระจาย ไปแหล่งนาสนุนไปทั่วประเทศนะผมไปยกเว้นในทะเลนะผมกับพี่วินัยยังไม่ได้ไปดูนะฮะ คือไปดูเยอะมากแล้ว เมื่อวานก่อนมั้งสองสามวันก่อนผมไปที่รังสิตนะ ไปภารกิจรังสิตผมเห็นรถรถน้ำมันอะ รถขนส่งน้ำมันนะ รถไฟนะโอ้โหวิ่ง ยาวเป็น น่าจะเกือบกิโลฮะยาวมากรถขนส่งน้ำมันดิบนะน่าจะส่งไปลงกลั่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจผมก็มาลงโพสต์ใน TikTok อ่ะ คนก็มาคอมเมนต์กระจายเหมือนกันคนก็ดูเยอะดูเยอะเกือบน่าจะเป็นถึงแสนแล้วมั้ง แล้วก็คอมเมนต์เยอะ คอมเมนต์ทั้งด้านบวกด้านลบอ่ะนะ ด้านบวกก็บอกเฮ้ยมึงไอ้เหี้ยมึงมั่วหรือเปล่าเข้าข้างรัฐบาลวะเนี่ยเออเพราะว่าผมบอกว่า น้ำมันบ้านเมืองเราอ่ะมีเยอะมีมากมายมหาศาล อืมทำไมถึงส่งออกมึงส่งออกทำไมเออมึงทำไมไม่ไม่ใช้ในประเทศใช่ไหมแล้วทำไมอ่าน้ำมันบ้านเราเนี่ยทำไมมันแพงพลังงานทำไมมันแพงทำไมมึงทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยเออทำไมน้ำมันต้องแพงด้วยในเมื่อ ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศส่งออกน้ำมันครับติดอันดับโลกนะฮะอันดับที่ถ้าจำไม่ผิดอันดับที่ยี่สิบหกของโลกนะฮะมากกว่ากลุ่มโอเปกบางประเทศฮะบ้านเรานะส่งออกน้ำมันนะบอกให้ส่งขายไปลาวผมเคยทำข่าวแล้วจนขึ้นลงขึ้นศาลแล้วผมอ่ะทำข่าวที่ท่าเสด็จรถน้ำมันแม่งจอดเป็นร้อยๆคันน่ะทุกวันนะส่งไปประเทศลาว ผมไปขอดูอินวอยเขา ใบอินวอยเอกสารส่งออกเนี่ย ส่งไปขายที่ลาวครับเพื่อนลิตรละสิบเก้าบาทสิบเก้าบาทครับ อันนี้น้ำมันที่กลั่นแล้วนะน้ำมันสำเร็จรูปนะส่งไปเมืองลาวเนี่ยลิตรละสิบเก้าบาทแล้วขายที่ประเทศไทยเท่าไหร่ คิดเองไปดูเองนะฮะ แล้วทำไมเพราะอะไรเพื่ออะไรผมก็ไปขอดูอินวอยแล้วผมก็ถ่ายอินวอยมาปุ๊บ แล้วบังเอิญว่าขออนุญาตเอ่ยนามพี่หม่อมหลวงกร ก็เอาข้อมูลนี่ไม่นกพี่ขอนะเอาข้อมูลผมไปไปพูดแล้วก็ไปไปลงใน ในเฟซของท่านนะเฟซพลังงานท่านโดนฟ้อง <laughs> โดนฟ้องว่าเอ้ยข้อมูลเท็จไม่จริงมึงใส่ร้ายป้ายสีหมิ่นประมาทนู่นนี่นั่นเรียกค่าเสียหายห้าล้านหรืออะไรนะ สู้สู้ความมันนานหลายปีฮะ สู้อายุความมาเจ็ดปีนะผมมาเป็นเป็นพยานด้วยขึ้นศาล อายุความขึ้นลงขึ้นศาลกันอ่ะ เอาไปมาศาลยกฟ้อง ยกฟ้องว่า ไม่ได้ไม่ได้หมิ่นประมาทอะไรคือเสนอข้อเท็จจริงนะฮะว่าเนี่ยมันจริงมันมีน้ำมันจริงมันขายจริงอย่างนี้ไม่ได้หมิ่นประมาทใครศาลยกฟ้องอืมก็เก็บมาเล่าว่าเห็นไหมล่ะบ้านเมืองเราเนี่ย มันมีอะไรเยอะแยะครับที่ เพื่อนก็รู้ บางทีรู้แต่พูดไม่ได้ผมมันรู้รู้หมดรู้เต็มอกบางทีก็พูดเท่าที่พูดได้นะบ้านเราเรามันอย่างเงี้ยมัน พูดมากก็เดี๋ยวติดคุกเอออะไรเงี้ยแบบไม่รักก็ติดคุกอะไรวะเนี่ยเออก็เราก็เลยต้องต้องอยู่กลางๆเสนอข่าวข้อเท็จจริงเพราะว่าการนำเสนอเนี่ยเราไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีใครเราพูดความจริงฮะอย่างเนี้ยอย่างพี่วินัยเนี่ยแกคุยเรื่องคลิปที่ผมจะมาเล่ากับเพื่อนเนี่ยแกพูดคำคำหนึ่งนะ ฟังนะเพื่อนแล้วไปคิดตาม ถ้าบ้านมันพัง บ้านเราเนี่ยมีบ้านหลังนึงถ้าบ้านมันพังเนี่ย มันก็จะพังทั้งหมด พังทั้งห้องพระหิ้งพระ อะไรที่เราบูชาในบ้านที่ว่าขังขังพวกรูปเทวดาฟ้าดินรูปเทพนู่นเทพนี่ที่อยู่ในบ้านเราอะถ้าบ้านเราพังนะทุกอย่างมันก็พังหมด เหมือนประเทศเราเนี่ย ถ้ามันพังนะมันจะพังทั้งระบบนะบอกให้เพราะว่า คอยจับตาดูนะฮะวันที่ วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมเดือนนี้เนี่ย คุณประยุทธ์จะลาออกไหมตามรัฐธรรมนูญไทยนะ คุณนายกเนี่ย รับตำแหน่งได้ไม่เกินแปดปีคุณประยุทธ์นี่รับตำแหน่งมาวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่จะครบแปดปีก็คือต้องหมด หมดอายุ ของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยโดยรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับคุณจะยื้อยังไงก็ก็ก็ไม่ได้อะมันต้องหมดอายุมันต้องออกจากตำแหน่งอะหรืออาจจะ รักษาการไปถ้าไม่รักษาการออกไปเลยแล้วก็ รองนายกก็ขึ้นมารักษาการแทนนะฮะคุณประยุทธ์ก็ต้องออกจากการเมืองไปเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีไปตามรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะแต่ว่าเขาก็ยื้อนะเขาก็ยื้อเขาก็ พวก นิติกรเต้าหู้ยี้พวกนักกฎหมายเต้าหู้ยี้อย่างไรก็ก็จะนู่นนี่นั่นโอ้รัฐธรรมนูญตอนที่เป็นนายกเนี่ยยังไม่ประกาศใช้นี่จะนับได้ไงไม่มานับรวมเออเพราะว่าตอนนั้น ยังเป็นนายกคสช.อยู่นายกจากการยึดอำนาจมาอยู่ไม่ใช่นายกจากการเลือกตั้งมันนับรวมไม่ได้อ่ะมันก็มั่วอีกแล้ว จริงๆนะครับเพื่อน มันต้องดูที่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะเจตนารมณ์หมายว่า คุณจะเป็นนายกอ่ะมึงเป็นนายกเนี่ยไม่เกินแปดปีอย่างอื่นมึงไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาเถียงเยียบมึงเป็นนายก ก็คือนายกไงได้แค่แปดปีไงไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่นับตอนคสช.มึงไม่นับยังไงแล้วตอนนั้นน่ะเป็นอะไรมึงเป็นอะไร เป็นวิญญาณไงเออเป็นอะไรขออนุญาตพูดแบบไม่อยากพูดคำหยาบนะมึงเป็นอะไรสมัยนั้นน่ะใช่ไหมคสชน่ะสี่ปีน่ะมันก็เป็นนายกแล้วมันตีมีอำนาจนู่นนี่นั่นสั่ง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 แล้วมาบวกกับตอนนี้อีกสี่ปีก็เป็นแปดปีเพราะฉะนั้นน่ะแปดปีนี่ก็ตามรัฐธรรมนูญ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญคือนายกรัฐมนตรี จะ ดำรงตำแหน่งได้ไม่เกินแปดปีครับวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคือเดดไลน์คุณต้องลาออกจบนะครับเพราะฉะนั้นนะคุณจะมายื้อมานู่นมานี่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะมี ตามมาตราแปดสิบสองนะต้องมีคนไปยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ประธานสภาชวนรับเรื่องแล้วก็ต้องตรวจสอบแล้วนู่นเนี่ยแล้วก็ไปส่งศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องมาตีความว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่านู่นเนี่ยบาบาบามันไม่จำเป็นครับเพื่อนไม่จำเป็น มันชัดเจนอยู่แล้วว่า รัฐธรรมนูญนี้ ที่เราใช้อยู่เนี่ยประเทศห่วยเนี่ยขอหน้าที่พูดคำหยาบ มันเป็นได้แค่แปดปีนะครับคุณต้องจบเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างพี่วินัยผู้การวินัยท่านบอกแล้วว่าถ้าเกิดคุณไม่ลงจากตำแหน่งนะ ทุกอย่างเนี่ยอำนาจนิติบัญญัตินี่ล่มสลายอำนาจตุลาการล่มสลายอำนาจในรัฐสภาล่มสลายทุกอย่างคือล่มสลายหมด เหลืออำนาจเดียวคืออำนาจประชาชน คุณคอยดูแล้วกันเดี๋ยวประชาชนจะออกมานี่คืออำนาจของประชาชนจะมาทวงความยุติธรรมว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะ มันไม่ใช่แล้วล่ะนะฮะก็ผมก็เก็บมาเล่าฮะ เพราะว่าตราบใดที่มันยังไม่มีความยุติธรรมครับความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้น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 มันก็จะมีม็อบนู่นม็อบนี่ม็อบม็อบ อย่างที่ผมบอกอ่ะ เขาอ่ะแบ่งแยกและปกครองให้คนไทยล่ะทะเลาะกันแบ่งสีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเออหลังจากที่เราเป็นคนไทยด้วยกันรักกันเขาก็ให้มาเกลียดกันให้เราด่า มีมึงมีกูมีฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายสามกีบฝ่าย นู่นนี่นั่นบาบาบาเพราะใครเพราะอะไรนะฮะคิดเองนะ คิดเองแล้วกันผมก็อยาก ให้เพื่อนๆนะฮะในฐานะประชาชนคนไทยนะขอให้รักสมัครสมานสามัคคีกันแล้วก็แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างฮะแล้วก็อย่าทะเลาะกันนะฮะ อย่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วก็จับตาดู คุณประยุทธ์แล้วกันว่าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนี่เขาจะเอายังไงนะแล้วก็มาว่ากันก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอำนาจอยู่ในมือประชาชนแล้วเดี๋ยวก็เลือกตั้งใหม่แล้วเราก็เลือกคนดีเข้าไปทำงานแทนเราในสภาแล้วกันนะฮะ ก็ มีอะไรก็เก็บมาฝากครับ อย่างที่บอกที่เล่านะชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะอย่ามาด่ากูนะฮะเพราะว่าคนคนมันนะร้อยพ่อพันแม่นะ แล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันคิดอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันว่าคิดอะไรว่าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาเนี่ย เพื่อนคิดยังไง เออกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยของคุณประยุทธ์เนี่ยที่ต้องออกไปตามวาระนะ แล้วน่าจะเป็นคุณ คุณประวิตรน่ะต้องขึ้นมารักษาการแทนนะว่ารองนายกอันดับหนึ่งนะรักษาการแทนแล้วก็จะมีไอ้พวกรัฐมนตรีจริงๆอ่ะ เขาต้องหยุดปฏิบัติ คือหลุดตำแหน่งหมดน่ะแต่ว่า รักษาการอยู่ต้องรักษาการอยู่จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีใหม่เลือกตั้งใหม่มามาทำงานนะก็เอาง่ายว่า ในระหว่างรักษาการเนี่ยคุณก็ไม่สามารถจะไปอนุมัตินู่นนี่นั่นได้นะบอกให้ ในเรื่องมารยาทนะคุณไม่สามารถอนุญาตเรื่องเงินเรื่องทองได้เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่ารักษาการต้องมีมารยาทนะครับฝากไว้หน่อยพวกรัฐมนตรีนะ เออถ้าเกิดคุณรักษาการปุ๊บคุณก็ต้องรอรัฐมนตรีคนใหม่มา เลือกตั้งสสใหม่มาอะไรใหม่นายกใหม่นะฮะก็รอดูครับจับตาดูนะครับเก็บมาเล่าครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับคิดดีทำดีครับมโนกนกกครับสวัสดีครับ